เคียงกาย พี่คง เน่นเน่น
ไอเลิมกับมา
ก่อนเน่นก่อนเน่น ก่อนเน่น
คุณอรไทยมาแล้วค่ะครูเบาครูเบารอมาแล้วค่ะครูเบา
เอามาเลยกอดข้อลูกอยู่บนนี้
โอ้คนกอดคอกันเนี่ยโอ้ ยกอดคออันน่ะเอิ้นหน้านี่ คนผู้นั้นยังอาดเต็มปาก แม่มือนี่วางบ่ได้พี่น้องเอ้ยบาด คน โอ้ยขึ้นหอดกันหลายเนาะโอ้ยขึ้นหอดกันหลาย โอ้ย
หอมน้ำแน่เนี่ยหอมน้ำแน่เนี่ย น้ำเด็กผู้อยู่นี่
ได้กวนจังหวะก็เอาโต๊ดโต๊ดโต๊ด อันเขาอ่ะ
คือสะเอือ
สะอือก็ดีค่ะเด็ก
สะอือจะเสาผมเด็กพอเพิ่นเอาน้ำมาให้กิน
กินน้ำเขาก็กินแล้วนมเขากินเขา มันดีค่ะ ระบบมันดีดีค่ะดี
เอาขี้ข้อขี้ข้อขี้ข้อเลยนะข้อนะข้อ เอ้ยมาขึ้นนะนี่
เอ้ยหอมหอมแน่นะหอม
เอ้ยเขินเขาอยู่ เอามาให้ลูกหอมมาดีบ้านในหอมน่ะนะ
กอดข้อเนียนกอดข้อเนียนกอดข้อเนียนเนี่ย กอดข้อเนียน
เอากอดข้อเนียนกอดเนียนกอดเนียน
เห็นไหมเขาก็เป็นคือเขารู้ว่าครอบครัวเขามีใครแล้วจากเสียเขาพี่น้อง ถ้าผู้หนึ่งไปค่ะผู้หนึ่งอยู่จังสิ
จี้จี้
ใช่ไหม
เอาขี้ข้อขี้ข้อเด้อขี้ข้อเด้อข้อเด้อเออเออนี่ขี้นี่ขี้
ว้าย ว้าย โอ้
ตก
อุ้ยช่องผมนะอาเสียซะนะ
ขึ้นโอ้มาขึ้นดิ
โอ้
มันขาด
โอ้ยเขิน
ขาดบอก จาดบอก
ขาหน้ามาได้แท้
จาด
บ่นอน
จงคืนกลับมาสู่รังรักเรา
ที่นั่นยังมี
เอาโอ้ยมาหักเราบัดนี้
เจ้า
ฮะยังขอ
ที่นั่นนะตาที่นั่นยัง ต้องการตัวเจ้าบ่แม่น
ข่อยมีอาจารย์อยู่ที่พี่น้องแต่ข่อยรอบ่ถึงผู้นั้นได้เบิด
ห้องนอนมอนเก่า
แต่ว่าหนังสือบ่ได้แต่ว่าได้เบิด
ที่เคยเอ็น
บอกมาห้องนี้ใช่ไหม
ข่อยบ่ได้ดิข่อยจำเนี่ยบ่ได้ อีหลีจำได้อีหลี
ให้
มัน
เลื่อนตั้งแต่ทุกคนออกไป นอนเที่ยวเดียว
ที่รักของชาย
ตาบจัว
ฟ้าดินมาลาย
ขาดนางเพียงกาย
เคี
ยงกาย
ถาม
พี่คง อย่างพี่
ลบ บ่มวนบอกคือแนบหนังสั กินลบ เอาไปนวดขานวดขาเร็วนวดขาเร็ว
ดิ้ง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 
นวดขาเด้อนวดขาเด้อนวดเด้อ เขินแม่ที่หยอกเขินนวดเด้อนวดเด้อ
มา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  มามา
มันยังแม่
มามา
กินข้าวไปนี่
เออ
ฮะ
บอกว่าเธอไม่กินมาแล้ว
มามา
อันปลาเนี่ยผมข่อยซื้อปลาเผามาว่าสิกิน
แต่มูจะกินไป เอาหนึ่งปลาได้กินปะครับ
ไม่ได้กิน
ตะบักฮุงเด้
นั่นล่ะกิน ทั้งซื้อว่าแต่ซ้ำสูงทั้งซื้อ
อ๋อแก้ว
ไอ้เด็กชายเราไปซื้อตะบักฮุงมากินเขาลืมเบิ่งเวลา
สิ เดี๋ยวจังอันว่าสิกินหนึ่งปลานะกับ ทาหลานนอนก่อนเดี๋ยวสิกิน
แต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโก แต่งโตมาดแมน
คนร้องบ่เป็น
รีบบอกคุณมาชื่อ